สวัสดีครับทุกท่าน พบกับพวกเราอีกครั้งกับช่องแมวคุกกี้ครับผม แล้วก็คอนเทนต์ของเราในวันนี้นั้นจะเป็นการรายงานสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนในแนวหน้า มาเริ่มกันเลยครับ ในแนวหน้านั้น ในพื้นที่ที่มีการสู้รบกันอย่างหนักที่สุดก็คือที่ในแถบโคชานส์แล้วก็ในแถบkhakiv ครับผม ส่วนแนวรบอื่นนั้นก็ยังมีการรบกันประปราย ทางการรัสเซียได้ทำการบุกยึด พื้นที่เพิ่มเติมในเขตของลิปซี่แล้วก็ในเขตของโวชานส์ แล้วก็ตลอดจนในเขตพื้นที่ของเคอร์ซันครับผม ในเขตพื้นที่ของเคอร์ซันเรื่อยไปจนถึงซาโปริเชีย โดยแนวรบภาพรวมนั้นทางกองทัพรัสเซียและทางกองทัพยูเครนก็ยังทำการต่อสู้กันอย่างดุเดือดนั่นเองครับ แล้วก็ข่าวด่วน ก็คือทางประธานาธิบดีปูตินได้มีกำหนดการเยือนเกาหลีเหนือในช่วงวันที่ 18-19 ซึ่งก็คือเมื่อวานกับวันนี้นั่นเองครับ ครั้งสุดท้ายที่ประธานาธิบดีปูตินนั้นได้ทำการเยือนเกาหลีเหนือก็คือในช่วงปี 2000 หรือประมาณ 24 ปีที่แล้ว ซึ่งขณะนั้นนายคิมจองอุน ซึ่งเป็นพ่อของ คิมจองอึนได้เป็นประธานาธิบดีเกาหลีเหนืออยู่ในขณะนั้น แล้วก็หลังจากนั้นอีก 24 ปีต่อมาประธานาธิบดีปูตินก็ได้เยือนเกาหลีเหนืออีกรอบ ซึ่งคราวนี้คิมจองอึนผู้เป็นลูกครับผมก็ได้เป็นประธานาธิบดีคนที่2ต่อจากคนเป็นพ่อนั่นเอง <coughs> และหลังจากที่ทางประธานาธิบดีปูตินได้เยือนเกาหลีเหนือนั้นก็ได้ไปเยือนกรุงฮานอยประเทศเวียดนาม ซึ่งตอนนี้นะขณะนี้ตอนทำคลิปก็คือวันที่ 19 นี้ก็ได้ถึงที่ฮานอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ การเยือนเกาหลีเหนือของรัสเซียในคราวนี้ถือได้ว่าเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียและเกาหลีเหนือที่มีมาอย่างยาวนาน ตลอดจนเป็นการส่งสัญญาณให้กับทางชาติตะวันตกและนาโต้ตลอดประชาคมโลกว่า เกาหลีเหนือนั้นพร้อมที่จะสนับสนุนรัสเซียอยู่ทุกอย่างครับผม และก็รัสเซียนั้นก็พร้อมที่จะ support แล้วก็สนับสนุนเกาหลีเหนือเช่นกัน โดยเป็นพันธมิตรที่ ไว้ใจซึ่งกันและกันได้นั่นเอง และก็แน่นอนว่าทางเกาหลีเหนือนั้นก็ได้ทำการต้อนรับอย่างดี กับทางคณะรัฐมนตรีของปูตินมาเพิ่มเติมเกี่ยวกับรายละเอียดการรบนะครับในพื้นที่ของโวชาสนั้นกองทัพยูเครนนั้นได้ทำการโจมตีตอบโต้กองทัพรัสเซียที่ทำการยึดพื้นที่มั่นแล้วก็ตลอดจนพื้นที่สูงคมแล้วก็ พื้นที่มั่นดัดแปลงทั้งหลายที่ทางการรัสเซียนั้นได้ยึดเอาไว้ โดยใช้กองพลยานเกราะที่ 47 และ 57 ครับผม ผสมผสานกันระหว่างรถถังแล้วก็ยานเกราะแบดลี่ตลอดจนยานเกราะชนิดต่างๆในหมู่บ้านของสกายเนลนิโพเก้ครับแล้วก็ในโอริสเซเว ซึ่งขณะนี้นั้นผลการรบยังไม่เป็นที่แน่ชัดแต่ว่าทางกองทัพรัสเซียก็ได้ออกข่าวมาว่าแต่การโจมตีตอบโต้ของกองทัพยูเครนนั้นได้ล้มเหลวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ในหมู่บ้านของ ไทเก้ครับผมทางกองทัพยูเครนก็ทำการโจมตีตอบโต้เช่นกันแล้วก็ ประสบความล้มเหลวไปโดยปริยายแล้วก็ประสบความสูญเสียมีการสูญเสียกำลังพลมากกว่า 40% ครับตลอดจนอาวุธยุทโธปกรณ์มากกว่า 60% ซึ่งทำให้ทางกองทัพยูเครนก็ต้องถอยร่นกลับไปโดยที่ไม่ได้อะไรเลยเช่นกัน ในส่วนของลิปซี่ครับผม ลิปซี่นั้น อยู่ในเขตของลูกยันสกี้ ซึ่งทางกองทัพยูเครนนั้น ได้ทำการเคลื่อนย้ายกำลังพลมาจาก ไซคูนีเคลื่อนผ่านไปยังรัสกี้ไทสกินีครับ แล้วก็พักกำลังพลอยู่ที่สโลโบชานสเก้แล้วก็เข้าทำการโจมตีที่เมืองลิปซี่ แน่นอนว่าตรงจุดนี้นั้น เกิดการรบหนักมาประมาณ2อาทิตย์ที่ผ่านมาแล้ว 2อาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วครับแล้วก็ผลการรบนั้นยังไม่เป็นที่แน่ชัดแต่ณขณะนี้นั้นก็ ยังทางกองทัพยูเครนก็บอกว่าสามารถดันกองทัพรัสเซียกลับไปประมาณ500เมตรแต่ทางกองทัพรัสเซียก็บอกว่าเนื่องจากว่า ทางกองทัพ ยูเครนนั้นได้ส่งคนแล้วก็อาวุธมาเป็นจำนวนมากราวๆ3กองพันหรือราวๆ 2-3,000 คน รถถังยานเกราะเป็นจำนวนมากทำให้ทางกองทัพรัสเซียต้องถอยร่นออกจากตำแหน่งที่ยึดครองชั่วคราว แต่ว่าทางกองทัพยูเครนนั้นก็ถูกตอบโต้ด้วยปืนใหญ่แล้วก็ เครื่องยิงลูกระเบิดตลอดจนจรวดหลายลำกล้องและที่สำคัญก็คือ ถูก เครื่องบินทิ้งระเบิดระยะไกลครับอย่าง FAB ชนิดต่างๆ ถล่มเข้าใส่อย่างหนักจนเกิดการสูญเสียมากกว่า 50% ตรงจุดนี้ครับผม แล้วเราก็ต้องดูความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป แล้วก็มาดูในทิศทางของทางเคอร์ซันครับในทิศทางของทางเคอร์ซันนั้นทางกองทัพรัสเซียก็ยังทำการยิงถล่มเข้าใส่ฝั่งขวาของแม่น้ำเดนิเปอร์ครับ แล้วก็ทำการ ลาดตระเวนแล้วก็โจมตีป้องกันหน่วยสอดแนมของทางยูเครนอยู่เป็นระยะ ซึ่งณขณะนี้นั้นทางกองทัพยูเครนอ้างว่าทางกองทัพ รัสเซียกำลังสะสมกำลังในส่วนนี้เพื่อเข้าโจมตีโอเดสซาต่อไป ซึ่งผลจะเป็นยังไงนั้นเราก็ต้องมาดูกันต่อไปครับ สำหรับข่าวทั้งหมดทั้งมวลก็มีเพียงเท่านี้ครับ เพิ่มเติมก็คือ มีรายงานอีกว่าทางกองทัพรัสเซียนั้นได้เพิ่มการ ทำสงครามต่อต้านโดรนของทางฝั่งยูเครนครับ ซึ่งเราก็เห็นได้ว่าช่วงหลังๆนี้ทางยูเครนได้ทำการเผยแพร่สื่อโฆษณา ว่าทางกองทัพยูเครนนั้นมีการใช้โดรน FPV แล้วก็โดรนขนาดเล็กต่างๆเพื่อเข้าทำการโจมตีตอบโต้กองทัพรัสเซียที่มีอาวุธหนักมากกว่า ซึ่งอาศัยความได้เปรียบที่มีความคล่องตัวสูงกว่าและก็ตรวจจับได้ยากและทำลายอาวุธยุทโธปกรณ์ของทางรัสเซียไปเป็นจำนวนมาก แต่ทางรัสเซียนั้นก็ตอบโต้เชิงรุกด้วยการนอกจากจะติดตั้งเครื่องรบกวนสัญญาณเพิ่มอาวุธในการต่อต้านโดรนให้กับหน่วยทหารราบขนาดเล็กอย่างปืนลูกซองแจมเมอร์ขนาดเล็กหรือปืนตาข่ายหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ยังได้ทำการโจมตีเข้าใส่ผู้บังคับโดรนโดยตรงครับ ใช่ครับฟังไม่ผิด รัสเซียได้เริ่มปฏิบัติการไล่ล่าผู้บังคับโดรนของทางยูเครน ซึ่งในขณะนี้นั้นเริ่มมีข่าวออกมาแล้วว่าผู้บังคับโดรนที่มีชื่อเสียงของทางยูเครนได้ทยอยพากันเสียชีวิตกันไปทีละคน2คนครับผม แล้วก็ ในหน่วยที่มีชื่อเสียงที่สุดของทางยูเครนนั้นได้สูญเสียกำลังพลไปมากกว่า 15% ในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมาเช่นกัน แล้วก็ข่าวต่างประเทศเพิ่มเติมก็คือทางสหราชอาณาจักรได้อนุมัติความช่วยเหลือ ทางทหารกับทางยูเครนเพิ่มเติมอีกราวๆ150 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ซึ่งเป็นความช่วยเหลือระยะสั้น ในวงเงินนี้สามารถใช้ได้ประมาณ 2 เดือน ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายในการ ซื้อกระสุนปืนใหญ่กระสุนปืนเล็กตลอดจนเงินเดือนทหาร แล้วก็เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มของทหารครับผม ก็ไม่แน่ใจว่าเงินจำนวน150 ล้านดอลลาร์จะพอใช้ได้สำหรับทหารกี่นายในช่วง 2 เดือนนี้ครับ แล้วก็ หลังจากการประชุมสันติภาพที่สวิตเซอร์แลนด์นั้น นักวิเคราะห์ได้กล่าวไว้ว่าได้การประชุมสันติภาพที่ผ่านมาที่ไม่มีรัสเซียเข้าร่วมนั้นได้ล้มเหลวลงอย่างที่สิ้นเชิงครับ เนื่องจากว่า ความนิยมในตัวของประธานาธิบดีเซเลนสกี้นั้นได้ลดต่ำลงเป็นอย่างมาก แล้วก็บรรดาชาติที่เป็นผู้เล่นหลัก จาก 110 ประเทศมีเพียงแค่ 80 ประเทศเท่านั้นครับที่ลงนามความช่วยเหลือให้กับยูเครน แต่ว่าที่เหลือนั้น ก็ไม่ได้มีการลงนามหรือว่าแสดงท่าทีอะไร ให้กับยูเครน ซึ่งคิดเป็นประมาณ 30% ของผู้ที่ไม่สนับสนุนยูเครน อีกทั้งการที่รัสเซียและจีนไม่เข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ก็ เท่ากับว่าการประชุมครั้งนี้นั้น ไม่ได้มีผลอะไรหรือว่า พูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือจะมาเจรจาสันติภาพแต่ไม่เชิญคู่กรณีมาคุยด้วย ซึ่งก็เปล่าประโยชน์นั่นเองครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของการรายงานข่าวสั้นวันนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม แล้วก็พบกันใหม่กับการรายงานข่าวฉบับหน้า